Previously on The Walking Dead.
Killing one in order to save many is part of survival.
I only need a minute.
Should have put you out of your misery right then.
When I look at Kenny now, he just, he seems broken. And broken people get reckless.
Here.
Thanks.
If things start heading south, don't let them drag you down with them.
Drop that now or I'm gonna fucking shoot it! I'll do it! Drop it! Drop it! Don't fuck up! Don't move! I said don't move!
Everybody be cool!
เอาเลยครับ สวัสดีคุณผู้ชมนะครับกลับมาพบกับ The Walking Dead Season สอง episode ที่ ห้า สักทีนะครับ นี่ก็เป็น อี พี สุดท้ายแล้วสำหรับซีซั่นนี้นะครับ ก็อีก สี่ part น่าจะจบ เห็นจะได้นะครับ ตอนนี้สภาพผมเพิ่งตื่นมากเพราะว่าตื่นแล้วก็อยากเล่นเลยนะครับ เพราะว่าเกมนี้ออกมาตั้งแต่เมื่อคืนละ แต่ง่วงจัดเลยครับ เลยนอนพักก่อนแล้วก็ อุ้ย โอ้โอ้ยไม้โดนยิง ยังไม่มีใครตายใช่ไหมเนี่ย โอ้จาก part ที่แล้วนี่มันยิงกันตุ้มตำตุ้มตำตุ้มตำนึกว่าจะแบบนองเลือดกัน อ๋อ มีคนโดนยิงอยู่ตรงนี้ครับ จัดการมาเลยฮะ เคนนี่ทำไมมึงยืนอย่างนั้นวะ เป้านิ่งนะ อ๋อยิงกับหมอนี่อยู่ อุ้ย เด็ก ไปเร็วไปเร็วคิมเป็นไทย คานไปหยิบ คานได้บอกว่านั่นไงเรา ไปเร็ว ด่วนเลย ให้ไวเลยคุณจะ อุ้ยจอแดง จอแดง โอ้ อย่าทำแบบนี้ ลูกไม่ช่วยกูหน่อยเหรอ กูจะไปเอาเด็ก กูสงสารเด็ก
What are you doing?
คิดองคิดจะทำอะไรเหรอ ก็จะไปเอาเด็กไงเราเนี่ย ไม่ลังเลครับ ไม่ลังเลแน่นอนครับ ไป อย่า อย่าโดนยิงก็เข้ากำบัง โอ้โหหัวใจจะวาย
I didn't even see him out there.
โอ้ฉันไม่เห็นเด็กเลยเนี่ย
Work, Clem.
ทำได้ดีมากทีมบรรทาย ไม่แล้วโอ้ย
Shit. Okay. Okay, we gotta do something, y'all. Pin down here.
ต้องทำอะไรสักอย่างแล้วนะครับ แต่ว่าโดน โดนรัวกระสุนใส่อย่างนี้
Can't just sit here and let this guy take pot shots at us till he runs out of ammo.
จะเอ่อ จะ stay down ดีกว่าไหมครับ เพราะว่า เดี๋ยวทำอะไรบูม
Just stay down.
บามอีก
You're gonna get your head blown off.
ก้มหัวลงเดี๋ยวก็หัวแตกหรอก แต่เรานั่งอยู่เฉยไม่ได้นะ
Don't have to get any worse than it already is.
โอ้โอ้แล้วยิงอัดเคนนี่อยู่ครับ
Это твоя вина.
พูดภาษารัสเซียทำทำตุ๋ยอะไรเรา
English, motherfucker!
ภาษาอังกฤษสิโง่ ฉันจะฆ่าพวกแกทุกคนโอ้โหโหดจงเบย
If I could just get over to that side of the wall, I could maybe get an angle on this guy.
จะฆ่าทุกคนเลยเหรอ ถ้าไปอีกฝั่งหนึ่งได้อาจจะมีมุมยิงอยู่
Just shoot over towards the woods.
คุ้มกันหน่อยได้ไหม
Yeah, okay.
ยิงไปที่ป่าโอเคได้
Good. I just need the distraction.
โอเคเราต้องยิงไปที่ป่านะครับ
Okay?
ลูกไหวไหมเนี่ย
Go.
<laughs> ลักษณะไม่ค่อยมั่นใจเท่าไหร่
Go!
โก้เอายิงยิงยิงที่ป่าอ่าก้มไป
Hey! What are you?
What the เฮ้ย เฮ้ย อย่ายิงอย่ายิงอืมอืมเคนนี่มันน่าจะยิงตัวนี้ตั้งนานแล้วแม่ง อยู่กลางป่าตั้งนานแล้วกลางถนนเนี่ย เอ่ออันโซ
I'm sorry.
ลูก หนูขอโทษ
It ain't your fault.
มันไม่ใช่ความผิด เธอหรอก
He got me in the leg, but
มันยิงโดนขานะแต่ว่า
I think it went straight through.
ฉันคิดว่ามันยิงทะลุไป
No.
ฉฉันไม่รู้อะ
Ah, ah, I'm gonna be fine.
อ๋อ
I think I'm gonna be fine.
ฉันว่าฉันไม่เป็นไรเฮ้ยยิงโดนหน้าสะบัดเคนนี่จะทำยังไงต่อไป เคนนี่ทำอะไร โอ้ยยิงใส่ครับโอ้ก้อนหินนี่เป็นพลาสติกเลยเอ้ย
You get out here, or I put a bullet in this kid's head.
ถอยไปซะไม่งั้นฉันยิงไอ้เด็กนี่แน่
Меня прошу, я должен
เคนนี่มันทำอะไรอะฮะ
Shut up!
Kenny, what are you doing?
เคนนี่ what you doing
I'm ending this.
ฉันจะจบมันเอง
Get out here, right fucking
ออกไปเดี๋ยวนี้ โอ้ยมันจะสนหรือเปล่าวะไม่ใช่มันยิงทะลุ
fight me, boy!
เฮ้ย
Think I'm bluffing? Get out here!
อี อีป้ามันตื่น อีป้า อุ้ยอ๋อมาหาเราก็ดีแล้วดีกว่าไปหาเคนนี่ครับหาเรางี้เราก็จัดสิครับไปหนึ่งบทเพลงครับ ไม่ เฮ้ยหลบเคนนี่โอ้โหนึกว่าจะโดนยิงซะแล้ว นัทชาอ้าวแบ็ควิโดว์มาเนี่ย ไม่ต้องหันมามองกูเลยมันกลายเป็นซอมบี้แล้ว เคนนี่ชิบหายแล้วปืนอยู่ไหนอุ้ย โดนอะไรมีด โอ้ เจน นี่มัน นี่มันเจน โอ้ เจน come back ครับ เป็นแล้วทำไมต้องทำ ตาโตขนาดนั้นปลอดภัย
Safe to come out.
แล้วออกมา
Here, I got him.
ให้เดี๋ยวอุ้มให้นะ อยากอุ้มไม่ได้อยากอุ้มดักแด้ครับ เดี๋ยวนะคนเออพวกเรามีใครหายไปไหม นับได้หนึ่งสองสามเอานับไม่ทันอีก โอเคนนี่หยิบ เอ เค มาอย่างกับหยิบถุง กับข้าว
Jesus Christ. That was, uh...
โอ้ พระเจ้า
that was intense.
นี่มันรุนแรงเหลือเกิน
I thought, man, I thought that was it.
ฉันก็ว่าอย่างนั้น
Yeah, it was for these assholes.
อ่า are you okay?
Thanks for coming back.
ขอบคุณที่กลับมานะ
I didn't know this man.
ฉันไม่รู้จักชายคนนี้ เลย
Never killed someone that didn't wrong me and someone
ฉันไม่เคยฆ่า ใครที่แบบไม่สมควร
didn't deserve it.
โดนฆ่า
Tried to pretend he was a walker.
ใครบอกไม่สมควรเมื่อกี้นี้มันแบบ โอ้
You saved us.
เธอปกป้องพวก
Yeah,
เรา
that's why I did it, but
ใช่
it felt wrong.
นั่นเป็นสิ่งที่ฉันทำแต่ว่าก็ยังรู้สึกผิดอยู่ดี จะโยน เอ เค อย่างกับโยนถุงกับข้าว You can still live ไม่เอาดี Come on
Come on.
มาเถอะ
Okay.
เออ เราก็นึกว่าจะไปอีก กลับมาก็ดีแล้ว กลับมาหากัน รีเบคก้าก็ไปแล้วครับ
How did this happen?
มันเกิดขึ้นได้ยังไง
She turned.
เขา
Just like that.
เธอเปลี่ยนเป็นซอมบี้อ่ะ
Clem spotted it first.
คิมันไทเห็นมันก่อนแล้ว ก็
Did what she had to to protect the child.
ทำเพื่อปกป้อง เด็ก
This isn't your fault, okay?
มันไม่ใช่ความผิดเธอหรอกโอเค
She just... She just lost too much blood.
เธอเสียเลือดมากอ่ะ
It ain't nobody's fault.
มันไม่ใช่ความผิดใครหรอก
You saved the boy's life.
เธอปกป้องเด็กไว้ นะ
You know, we could have done better by her.
โอ้โหดีมากเลย ครับลูกนี่
She was just too far gone.
ไม่โทษเราเหมือนคนอื่นเลยนะฮะ
She's with Alvin now.
เธอคงไปอยู่กับแอลวินแล้ว
Yeah. Yeah, she is.
ใช่
Don't worry, Becca. We'll take care of your boy.
ไม่ต้องห่วงนะรีเบค ก้า
You rest easy.
เราจะดูแลเด็กให้เอง หลับให้สบายเถอะ เอาอีกแล้วเคนนี่
You piece of shit!
ต่อยจนแว่นแตก
Hey!
ย่างอีก
Stop!
แล้วเอาเด็กมาให้อุ้ม
Get off me!
It's over, man.
โอ้ลุงงี้มีเรื่องกัน
He ain't a threat to us.
บ่อยๆนะกูได้อุ้มเด็ก
How can you say that? Of course he is!
<laughs>
Get out of the way!
ออกไป
Whoa! What are you doing?
I'm doing the same thing this asshole tried to do to us!
จะทำอะไรอะฮะ
He wasn't the one shooting at us. That guy's dead.
เขาไม่ได้ ยิงใส่เรานะ
Just 'cause he don't have a gun doesn't mean he wouldn't have.
ก็เพราะมันไม่มีปืนไงมันถึงไม่
Well, he didn't, so leave him alone.
ยิงอ่ะ งั้นก็ปล่อยเขาไปเถอะ
There is house, food. Please.
เรามีบ้าน
Please, I can take you.
มีอาหาร
Bullshit!
ฉันพาพวกนายไปได้
No, no. It's true.
ไม่เหมือนเรื่องจริง นะ
We have place. Not far.
เรามี ไม่ไกลจากเนี่ย
Food.
มีอาหารด้วย
See? He wants to help.
โอ้ยกูไม่อยากจะเชื่อมันแล้ว
Oh, don't be stupid.
ล่ะครับ
He's just trying to save his skin.
มัน โกหกมาแล้วรอบหนึ่งเราไม่สามารถที่จะ
Why the hell would you help us, huh?
I... I not want to see more people dead.
ฉันไม่อยากจะเห็นคน
Then close your eyes and I'll make it quick.
ตายอ่ะ งั้นก็หลับตาซะ
Kenny, back off.
จะทำให้ไว
If he's telling the truth, it could save all of us.
เอ่อ ไม่ ไม่เอาแล้วครับ
And if it's a trap, we'll all be dead.
ไม่เอาฮะ
He's lying. We can't trust him.
มันโกหก เรา เชื่อมันไม่ได้
It's worth the risk to check this place out.
มันก็คุ้มที่จะเสี่ยงนะ ไป หาพื้นที่นั้น
Trust him, don't trust him.
น่ะ
It doesn't matter.
เชื่อเขา ไม่เชื่อเขามันก็
We should go anyway. We just need to be careful.
ไม่เกิดอะไรขึ้น หรอก
It can't be far from here.
You stay out of this.
ก็ประมาณว่า
You're the reason these fuckers came after us in the first place.
เชื่อหรือไม่ เชื่อเราก็ควรที่จะไป หาที่นั้นอยู่ดีนะครับเพราะว่า
Don't try and pin this on me.
น่าจะมีอาหารมีพื้นที่อะไรอย่าง
Lay off, Kenny.
งี้
She just helped us.
Look, don't start, all right?
สุดท้ายต้องไป อยู่ดีวะ
I'm sure you're real excited to have your girlfriend.
โอ้ยไม่อยากจะ จุดๆๆเลยครับ
Think about the baby, Kenny.
คิดถึงเด็กสิเคนนี่
If there's supplies, we need 'em. We ain't gonna last much longer without more food.
ถ้าเกิดมันมี เสบียงแล้วก็เราต้องการนะ เพื่อให้เด็ก
We gotta take a chance.
เราน่าจะคว้าโอกาส ไว้
Unless someone's got a better plan.
ยกเว้นว่าจะมีใครมีแผนดีกว่านี้นะ อ๋อ
We got something to tie this shitbird up.
มีอะไรมามัดไอหานี่ไหม
Yeah, I got something.
มีซี่
Follow me, I take you.
ตามมาเดี๋ยวจะ พาไป
Just give me a reason.
Yeah, man, he gets it.
บอกเหตุผลมา <laughs> ยังยังหาเรื่องไม่เลิก ไปครับ เดินทางไปที่ที่มันบอก ถ้าเข้าไปอย่างระวังระวังก็ไม่น่าจะมีปัญหาอะไรมั่ง ตอนนี้ไม้โดนยิงที่แขนหรือว่าหัวไหล่นะครับ ส่วนลูกโดนยิงที่ที่ขา โอ้
Look, I know you're probably pissed about me leaving.
ฟังนะฉันรู้ว่าเธอโกรธที่ฉันออก มา
When I heard the gunshots, I,
ตอนที่ฉันได้ยิน เสียงปืนน่ะ
I knew it was a mistake.
ฉันรู้ว่ามันผิด
If it helps, the thing I'd normally do is walk away for good.
ฉันคิดว่าการ เดินออกมาเฉยๆมันน่าจะ ดีแล้ว แต่ว่าฉันก็ไม่ได้ทำ
I didn't. Despite what my instincts are telling me.
ดี เลยถ้าไม่มานี่เคนนี่
Despite
ตายโหงตาย ห่านไปแล้วครับ
everything I've seen, everything I've been through.
I'm glad you're back
I'm not pissed.
ฉันไม่ได้ โกรธหรอก นะ
I'm glad you're back.
ฉันดีใจ ต่างหากที่เธอกลับมา
I didn't want you to go in the first place.
Thanks. That's,
ขอบใจ
that's good.
นั่นแหละ
Because you're probably ninety percent of the reason I came back.
เพราะเธอ เป็น เก้าสิบเปอร์เซ็นต์ ในเหตุผลทั้งหมดที่ฉันกลับมาเลยนะเนี่
And it'd probably get pretty annoying if you hated me the whole time.
ย โอ้ โห เป็นคำพูดที่โรแมนติกจุง
I wouldn't want it to be annoying.
เบย
No,
เจนบอกว่า
that would suck.
มันน่าจะรำคาญมากเลยถ้าเธอเกลียดฉัน ตลอดเวลาเนี่ย
I'm gonna try to make this work.
ฉันแค่อยากทำหน้าที่มันดีที่สุด
All I can do is
สิ่งที่ฉันทำได้เนี่ย
promise you I won't abandon you again.
คือ สัญญากับเธอ ว่า ฉันจะไม่ ทิ้งเธอไปอีก
Which, to be fair, I've never done before.
อื ม
Even though I probably should have.
งั้นก็อย่าไปอีกนะครับ
A few times now.
ไปอีกนี่
You don't gotta point the gun at him the whole time.
อ้าว ไม่ต้องจ่อปืนไปที่เขาตลอด
You forget what we just went through?
ก็ได้
He ain't going anywhere, Kenny.
นี่นาย ลืมเรื่องทั้งหมดแล้วเหรอ
No need to get your arm all sore.
เขาไปไหนไม่ได้หรอกเคนนี่
I'm worried about Kenny.
ฉันกังวลเกี่ยวกับเคนนี่อยู่อ่ะ
He's... he's in a dark place.
เขาอยู่ใน ช่วงยุคมืด
We gotta keep an eye on him.
เราต้องจับตาดูเขา ไว้
Everything he's been through. But he's lost.
เอาอีกแล้วครับ ให้จับตาดู เคนนี่ตลอดเลยครับ
It's changing him.
He'll be okay. I've known him a while.
เขาจะไม่เป็นไร
Well, it's all starting to pile up.
ทุกอย่างมันถาถมเข้ามา
It's weighing on him. Everyone has a breaking point.
กองไว้ที่ ตัวเขา ทุกคนก็มีขีดจำกัดนะ ก็อาจจะเป็นไปได้ครับ แต่ว่า
You're the only one that he trusts.
เธอเป็นคนเดียวที่ฉันไว้ใจนะ
That he really trusts. That means you're the one that's gonna have to pull him back.
เหมือนกับเขาที่ ไว้ใจเธอ ฉะนั้นเธอน่าจะเป็นคนเดียว ที่ดึงเขากลับมาได้นะ
He's counting on you. If we're really going to make this work,
อ่า
we're all counting on you.
I'll do my best.
ฉันจะทำให้ดีที่สุดแล้วกันนะ ฉันรู้
Come on, slowpokes!
มาเร็วสิช้าไปเต่าคลานเชีย อ้อเดินไกลอยู่เหมือนกันนะเนี่ยเริ่มอยู่ฉากเดิมหรือเปล่าเนี่ย <laughs> รู้สึกมีกำแพงเหมือนเดิมเหมือนเดิมไปที่เดิมไม่รู้ เดินวนไปที่เดิมครับ อืม ข้ามฉากแล้ว ข้ามฉากชิดข้ามชิดฉากฉากข้ามชิดไม่ใช่ ไอคนหน้านี่ชื่ออะไรนะ ลืมชื่อไปแล้วครับไอรัสเซียเนี่ย นี่ถ้าเดินจ็อกกิ้งจ็อกกิ้งหน่อยนี่เป็นกังนำเลยเนี่ยไขว้มือไว้ข้างหน้า โอ้ยไหวไหมเนี่ย
Wait up! Wait. We need to stop.
เอ้ยเราต้องหยุดแล้ว
No, no, I'm I'm fine.
ไม่ไม่ไม่ เป็นไร
I just need a second.
แค่ต้องการ เวลานิดนึง
Sorry, I just, I just put more weight on it than I should have.
All right, wait there.
เอาไปลอยตรงนู้นก่อนแล้วกันนะ
Hey, what I say?
เฮ้ยฉันพูดว่าไงอ่ะ
When I tell you something, you fucking listen, you understand?
พูดแล้วหัดฟังบ้างสิเข้าใจไหม
Kenny, come on! There's no need for that!
เคนนี่ไม่ จำเป็นต้องทำแบบนั้นหรอก
He's getting what he deserves.
มันก็สมควรแล้วที่ต้องทำแบบเนี้ย มันน่านะ เตะตูดมันเตะตูด
I'm fucking talking to you. I say stop,
ฉันพูดกับแกอยู่นะ
you'd best stop.
Kenny!
เคนนี่
He understands!
เขาเข้าใจแล้วนะ
Just fucking stay put.
อยู่นิ่งๆแหละ
I'm gonna have a word with Kenny. He doesn't have to train.
ฉันจะไปคุยกับเคนนี่หน่อยอ่ะ
Kid's been through enough.
ไม่อยากให้เขา ทำให้เขากลัว
You all right here?
Yeah, yeah. Go on and talk to him.
ไปคุยกับเขา เถอะ
I got Clem if I need anything.
ฉันมีคิมเบนไทช่วยอยู่อ่ะ
Okay.
Here, just take the baby.
นี่เอาเด็กไปอุ้มหน่อยได้ไหม
Okay.
เอออุ้มดักแด้อยากอุ้มบ้าง อยากอุ้มดักแด้บ้าง
What is it with you guys?
อะไรอยู่กับพวกนาย เนี่ย
What do you mean?
หมายความว่า ไง
Every man I've known is always trying to
ทุกคนที่ฉันรู้จัก ก็
let each other know how tough they are.
พยายามเรียนรู้ซึ่งกันและ กันว่าพวกเขาแข็งแกร่งกันแค่ไหน
Put 'em in their place.
ใช่เหรอวะนี่
John,
ผมจะแปลผิดหรือเปล่าในประโยคนี้รู้สึกว่า
Buffalo, shit.
ง
And it all ends the same way.
งๆกับ บอนนี่พูดอะไรไม่รู้เรื่อง
But don't look at me. I ain't that guy.
บอนนี่
Oh, that ain't true.
อยู่กับเรามาตั้งนานแล้ว ยังไม่ชินอีกเหรอ
You get in your fair share of pissing matches, too.
พวกนี้แม่ง
Do I?
Are you kidding me?
ทะเลาะกันแบบ
Yeah.
จะเป็นจะตายไปตั้งนานแล้ว
They're just scared. That's when it happens,
พวกเขาแค่ กลัว
when they don't know what to do.
เรื่องมันเกิดขึ้นตอนที่พวกเขาไม่รู้ว่าควรทำอะไร
Yeah, that makes sense to me.
ก็อาจจะเป็นอย่างนั้นก็ได้นะ แล้วตรงนั้นเขา คุยอะไรกันแล้ว
Guess it took a woman to talk some sense into him.
เ ด็กไปไหนอะเด็กน่าจะอยู่ใน มือไหมไม่ใช่เหรอ
Looks like Jane broke it up.
Keep pressure on it, okay? I'm gonna go fetch some bandages.
กดไว้ก่อนนะ เดี๋ยวจะไปหาผ้าพันแผลมาให้ กด แผลไว้ครับ
Hey, Bonnie.
ให้บอนนี่
Yeah?
I'm sorry.
ขอโทษนะ
For what?
ขอโทษเรื่องอะไร อ้าว
I'll be right back.
เดี๋ยวมานะ ขอโทษเรื่องอะไรก็ไม่บอกไม่รู้เว้ย เฮ้ย กดแผลแม่งเลยเนี่ยไม่ยอมบอก Hey, how are you feeling?
How are you feeling?
รู้สึกเป็นไง บ้าง
If I'm being honest, I've
ถ้าฉันซื่อสัตย์ซะ หน่อย
been better.
มันน่าจะดีกว่านี้พูดเรื่องอะไรอีกแล้ว มากดแผลนะกด กด อืม
How did we get here?
เรามาอยู่นี่กันได้ยังไงเนี่ย วีวอล์กเราเดินมาไง <laughs> ไม่ใช่
What do you mean?
หมายความว่ายังไงอะ
Sitting in the snow,
นั่งอยู่ ตรงเนี้ย
leaning up against a tree,
ท่ามกลางหิมะ
bullet in my leg.
พิงต้นไม้อยู่ แล้วมีกระสุนอยู่ที่ขา
Alive.
แต่ก็ยังอยู่รอด
When so many of my friends
แต่เพื่อนของฉันหลาย คนต้องตาย
are dead for no good reason,
โดยไม่มีเหตุผลที่ดี เลย
and I couldn't do anything to stop.
และฉันก็ทำอะไรเพื่อหยุดมันไม่ได้สักอย่าง
Everyone we set out with just gone.
ทุกคนที่อยู่กับฉันตายหมดเลย
Nick, Pete, Alvin, and Becca,
นิกพีท อวิน รีเบคก้า
Carlos,
คาร์ลอสซาร่า
Sarah.
โอ้ my god
And for what?
They didn't die in vain.
พวกเขาจะไม่ตายอย่าง สูญเปล่าหรอก
I wish I could believe that.
ฉันก็หวังว่าจะเป็นอย่างนั้นนะ
I could have done more,
ฉันทำอะไรมากกว่านี้ไม่ได้
and that ain't up for debate. I know it in my bones.
มันฝังลึกอยู่ในตัว ฉัน
I gotta live with it.
และฉันต้องอยู่กับมัน
All right, this should work.
เอาล่ะ อันนี้น่าจะใช้ได้ นะ
It's perfect.
perfect
What'd I miss?
นี่ฉันพลาดอะไรไปหรือเปล่าอ่ะ
Hmm?
เราอยากรู้เรื่อง
Nothing much.
<laughs> อยากรู้ เรื่องเหรอ
You know,
It's getting cold
complaining mostly.
I was just mentioning how cold it is lately.
ฉันแค่พูดถึงว่าอากาศจะหนาวกว่านี้ไหม
Yeah, good thing you got that cool jacket, huh?
ใช่ แต่เธอก็มีแจ็คเก็ตอยู่ แจ็ค เก็ตนี่อีกแล้วเหรอ
I'm sure most of that'll come out with a little soap and water.
รู้สึก ภูมิใจ เหลือเกินที่ให้แจ็คเก็ตนี้มาเนี่ย ยังไม่ได้ดูดีเลย
I'm fine.
I'm fine
Hey, Clem,
เฮ้ยคุณไทย
go over and see if you can change the bandages on Kenny's wound.
ไปเปลี่ยนผ้าพันแผลให้เคนนี่หน่อยได้ไหม
I offered, but
ฉันอยากจะทำให้เขานะ
I don't think he was comfortable with me doing it.
แต่ ว่าฉันคิดว่าเขาไม่อยากให้ฉันทำหรอก
But you know him better than I do.
อื
Maybe he'll let you do it.
ม แล้ว เราจะทำได้เหรอครับ
Okay.
โอเค
That a girl.
โอ้ยครับ
That's gonna sting,
นี่เบตา ดีนมาดิ
but only for a second.
มันจะเจ็บหน่อยนะ
It's gonna clean it.
แต่แค่แป๊บเดียว จากนั้นมันจะล้างแผล ให้
Oh, I know what it does.
ฉันรู้ว่ามันเป็นยัง ไงนะ
It's gonna suck.
มันน่าจะแสบโห
It's gonna get done.
ผมเคยแบบว่าล้างแผลกับ ขาหัวเข่าอะไรอย่างเงี้ย ซึ่งมันผมว่ามันเป็นพื้นที่ที่
How long?
หนาพอสมควรแล้วนะ แต่ถ้าเป็นที่ลูกตานี่ผมว่าแบบ oh my gosh ต้องรอแบบ ouch ouch
I was thinking we'd go with Alvin Junior
ฉันว่าเราน่าจะตั้งชื่อให้ เขาเป็นอัลวินจูเนียร์
What do you think?
นะ
Rebecca mentioned she'd like to name him Alvin if it was a boy.
รีเบคก้าเคยบอ กว่า ชอบชื่ออัล วินถ้าเกิดเป็นเด็กชาย
I may not. Rebecca was so out of it she hadn't settled on the name.
ก็เออก็ได้
Huh, yeah.
ใช่
I like it.
ฉันชอบนะ
Alvin Junior it is.
อัลวินจูเนียร์
Do you like that?
เธอชอบชื่อนี้ไหม
Well, I think A J approves.
โอ้เรียก เอ เจก็แล้วกันนะ
What do you, uh,
<laughs> เอ โหโคตรเท่
got there?
เอาอะไรมานั่นน่ะ
'Cause I think I'm all right.
ยาครับเบตา ดีนครับต้องการที่จะ
I mentioned it earlier. To Bonnie.
Can I change your bandage
Can I change your bandages?
จะเปลี่ยนผ้าพันแผลให้ได้ไหมอ่ะ
You shouldn't have to do stuff like this.
เธอไม่ควรมาทำอะไรแบบนี้หรอก
Shouldn't have to do a lot of things.
ก็ไม่เห็นว่าจะควร ทำอะไรสักอย่างเลย
All right. Let's get it over with.
อ้าวก็ได้
Hopefully it don't scare this little guy.
หวังว่ามันจะไม่ทำให้เขากลัวนะ
Or you.
หรือแม้แต่เธอ โอ้ เปิด เปิด ออกมาครับ เปิดลากขึ้น ละละลากขึ้น เอ๊ะทำไมไม่ลากวะ เดี๋ยวเดี๋ยว
It's okay. I trust you.
ไม่เป็นไร ฉันเชื่อใจเธอ <laughs> ไม่ใช่ เมื่อกี้หนูลากเมาส์ไม่ขึ้น ขึ้นยังอ๋อขึ้นแล้วครับ โอ้
So how's it look?
เป็นยังไงบ้าง โอ้
I still gonna be pretty when this heals?
สภาพนี้ครับ สภาพนี้ I'm glad Carver
I'm glad Carver's dead.
ฉันดีใจที่ Carver ตาย
We saw to that, didn't we?
เราก็เห็นกันหมดนี่ใช่ไหม ใช่พยักหน้างึกงึกจะล้างแผลให้แล้วนะ โอ้ เทลงมาครับ แงบ มันจะแสบหน่อยนะเคนนี่ แสบนิดเดียวนะครับ ขอแสบนิดเดียวครับเป็นเคนนี่มอง
So,
แล้ว
I'm guessing this is gonna be the shitty part.
เอ่ อ มันน่าจะเป็นช่วงที่อุบาทที่สุดในโลก เอ่อ
Let's do it.
Don't be a baby.
อย่าทำตัวเป็นเด็ก นะ
We already got one.
เราเคยทำมาแล้วไม่ใช่เหรอ เคนนี่ไอ้กากเคนนี่ด่าเฉยเลย
Yeah, we do.
อ๋อขอเช็ดหน่อยนะ ยืด อ้อโอ้โหได้ยินเสียงแบบ เสียงกรัดกร่อนแผลเมื่อกี้ ครับ
You need to stop squirming.
นายต้องหยุดดิ้นได้แล้วนะ
Yeah. Yeah, okay.
ก็ได้โอเค
You're right.
เธอพูดถูก โอเค แปะอีกรอบครับ แปะอีกรอบครับ ให้แบบหน้าสั่น
Ah, sorry about the language, Junior.
ขอโทษที่พูดไม่เพราะนะหนู
Tougher than me when you're grown.
เธอจะแข็งแกร่งกว่าฉันอีกเมื่อ เธอโตขึ้น
I'm gonna expect you to be more of a gentleman than I am.
อืม ไอ้หนูนี่โตมาจะ
Man, is that smart.
เหมือนลีเหรอวะ
He'll be tough, just like his dad.
เขาจะแข็งแกร่ง
Oh, Alvin didn't look it.
เหมือนพ่อของเขาแหละ
But yeah, that guy had a pair.
ใช่ เ ขากับลูกเขาเป็นของคู่กัน
You were right about me giving myself up. I can't believe I was willing to sacrifice Alvin just to hold out a little longer.
ฉันไม่รู้ว่าฉันจะ ทำได้อย่างที่อัลวิน ทำไหมที่ เสียสละตัวเองเพื่อถ่วงเวลา ไว้
We should have saved him sooner.
เราน่าจะช่วยเขาเ ร็วกว่านี้
Got him out of the camp.
แล้วก็พาเขาออก มาจากแคมป์
I'm gonna think about that
ฉัน คิดแบบนั้นมาตลอด
every time I look at Alvin Junior here.
ทุกครั้งที่ฉันมองเอเจ
Alvin should be here,
อัลวินควรจะอยู่ตรงนี้
raising this boy. It should be him,
เลี้ยงดูเด็กคนนี้
not me.
ไม่ใช่ ฉัน
The best thing you can do for Alvin
สิ่งที่นายจะทำได้ดีที่สุด
and Rebecca
เพื่ออัลวินและรีเบคก้า
is raise him right. Make sure he's safe.
คือเลี้ยงเด็กคนนี้แล้วก็ทำให้เขาปลอดภัย
I intend to.
ฉันตั้งใจว่าอย่างนั้น เป็นไงบ้างครับ แสบไหมครับ นี่มีผ้าอันใหม่ เหลืออันเก่าวะ ไม่รู้ว่าแปะแล้วครับจังหวะนี้ ฮึบ ม้วนม้วน
All done.
เสร็จแล้ว
Thank you, sweetie.
Yep.
Are we ready to go?
เราพร้อมที่จะไปกันได้หรือยัง แน่ เปลี่ยนผ้าเรียบร้อยครับ ไปแล้ว
Let's head out.
ไปเถอะ โอเค ไปยังฉากต่อไปแล้วนะครับ